เบิ่งผลงานการไปเก็บเห็ดของแม่ดูนี่ท่านอภิมหา ท่านอภิมหาว่าแม่เก่งบ่คะ
บ่บ่
เอาบ่
เก็บมามันจะดอกเฒ่าๆ แม่นมันคือผู้เก็บกะด้อกะเดี้ย
เอา
มันหยังดอกเฒ่า
มันก็เฒ่าแต่ดอกเฒ่าเด้ แม่ก็เสียดายมันเนาะ ดอกเฒ่ามันแฮงบ่ขมเด้ล่ะลูก
เสบเสบอยู่
เอาตัวลวก
ผู้เก็บก็เฒ่า
ได้ตาหนึ่งเต็ม
ดอกไหนนี่
กินนำเขา กินนำเขา
มีแพ้ได้แกงนำบ่เนาะ
ฮะ
เป็นตาได้แกงนำบ่ เป็นตาแพ้ได้แกงได้หยังบ่
ก็สิให้แกงอยู่ สิให้แกงอยู่ค่ะ
เซาๆ อย่ามาเว้า
แต่ว่าเอาไว้โชว์ ใส่กะต่าโชว์ไว้ซะก่อน
ถ้ามันบานหมดพุ้นติ ถ้ามันเหี่ยวพุ้นติ จั่งสิเอามาให้แกง เนี่ย เห็นบ่ ดอกเฒ่าๆ น่ะ มาหยังเฒ่าคือเจ้าของน่ะ มาหยังก็ถาม
เอาดอกจั่งซั่นมันบ่ขมเด้แพ้นั่น
บ่ขมอยู่ มันเฒ่า มันเหี่ยวคือผู้เก็บ
โอ้
เนี่ย ดอกวัยรุ่นจั่งซี้เอามาเป็นบ่ หาเป็นบ่เนี่ย อันเหี่ยวๆ เตบเซบนี่คือเจ้าของเอามาหยัง
มาว่าคักแท้หานี่
บ่ผ่าน
กินเป็นอยู่ติแกงเห็ดเผิ้งขมนี่
เอา คันแกงมันขมเด้
เออ
ก้อย
ก้อยแบบใด
เอาเนี่ย เบิ่งดู
ก้อยจั่งใด ก้อยเห็ดเผิ้งก็ได้ติ
เล่นตลกจนสิตายคาวงแล้ว บ่จักก้อยเห็ดเผิ้งขม ต้ม ต้มดีปะเนี่ย มาซอย ก้อยคือก้อยบักลิ้นฟ้า คือก้อยธรรมดานี่แหม ใส่ส้มใส่หยังนี่แหม
โอ้
เจ้าปึกอีหลี เจ้าตั้งใจปึก ข้อยถามเจ้าดูแม่
กูบ่เคยกินก้อยจักเทื่อ กูเคยกินตั้งแต่อันลวก แล้วก็กินกับตำบักหุ่ง
เว้าอยู่นี่ ฮู้จักแต่ไปเก็บ
ถิ่มลงในถาดตำบักหุ่งเลย แล้วก็ซดกินแซ่บคือหยังนี่ แล้วก็อันแกงใส่หน่อไม้เสียงไพรซั่นเด้แม่นน่ะ
แต่สมัยข้อยเป็นวัยรุ่นนี่คือกัดโปะกับดิบๆ กับแจ่วได้เลยนี่
มันบ่ขมซั่นติ ตะกี้จั่งว่าจั่งซั่น
ต้องกินไปเขาอะ ปิ้งปลา
ทันได้หิวข้าว ข้าแต่ตื่นเต้นนำเห็ด
นี่ว่าไข่ ปิ้งปลาไข่ ปลาช่วงนี้กำลังไข่ แต่ว่าเห็ดเอาซุมนี้บ่เอาถิ่มแล้วนี่
เอาแม่มักดอกจั่งซี้ แม่ว่ามันจั่งบ่ขม
มันสมกับเจ้าล่ะ มันเฒ่า
โอ้ จะมาเอาของเขาถิ่มมันได้ผู้หนึ่งไปเก็บมาเมียกะดอ
คนเฒ่าๆ เหมาะจั่งซั่นล่ะ
เดี๋ยวให้อีแม่แกงสู่กินก็ได้ เดี๋ยวแบ่งให้ลาว
บ่ ก็ให้ลาวก้อยว่าแกง
ให้แม่ แบ่งให้แม่พร แบ่งให้แม่ปุกนำ
โอ้ย บ่แบ่งกินนำกันนั่นล่ะ
เอาก็กินนำกันล่ะ แบ่งไว้เฮ็ดให้ลูกกินนำ ลูกก็สิมากินนำ เพราะว่าลูกบ่เฮ็ดดอก
โอ้ย
ให้แม่ปุกก็จัดการเอง
เออ
คันคนไปอีก คันคนไปอีก มีแต่ดอกเฒ่าๆ ได้แม่
บ่ ดอกเฒ่าเพิ่งไปพ้อหม่องสิกลับนี่
แม่นบ่
มีแค่นี้เกือบเป็นแม่เก็บกองไว้บักหลาย ได้เอาถิ่มบักหลาย
โอ้ย คนมาไปกับปันก็บ่ย่างลงไปเบิ่งดิ
จะไปเก็บไสนี่แม่
อยู่นาเฮาหม่องจุ่มกฐินณรงค์นั่นแหมพ่อ อยู่ข้างตีนคันแท ข้อยว่าป๊าด เห็ดจั่งใด๋มาออกคักออกแน่แท้ จุ่มละหา ตะกี้นี่ ตะกี้ไปถ่ายคลิปกับป๊อบกี้แม่นบ่ ได้หม่องละดอก หม่องละดอก หม่องละดอก อันถ่ายไปหม่องละดอกละดอกละดอก
แล้วไปซีเบ็ดหม่อง
เออ แล้วบัดที่นี่มันจุ่มละห้าดอกหกดอกเป็นเงาเป็นเงาอยู่
เจ้าดีใจขนาดบ่มีคนติ
บ่มีเลย
ช่างบ่มื่นคันแท้ลงหั่นเนาะ
เอ้า หวานขึ้น แต่ลายลงอันในห้วย ซาวกว่าคาริตัสทันตัวใครตัวโทรศัพท์บ่รวยลงไปในน้ำ
ผู้ใหญ่ก็รอ
อยู่ตีนห้วยแม่ๆ มันออกหลายแหม กับทางไฮ่นาเฮาแหม หม่องกกกฐินณรงค์นั่นแหม
เห็ดเผิ้งขม
สิพากันไปหยังก่อนมื้อนี้ สองนี่ ทั้งสอง
ไปซื้อสีมาเฮ็ดฉากครับมื้อนี้
ฉากใหม่อันครูรู้นางอัว โอ้ย อันแม่นาคเฮาเนี่ย
แม่นาคครับ
สีมาเฮ็ดฉากก็ไปซื้อ
อันนี้คือผู้มีฝีมือการทำฉากพี่น้อง
เฮ็ดฉากกระท่อม
มาอยู่รวมกันแล้วบัดนี้ดีใจแล้ว ตะกี้เพิ่นสิเฮ็ดฉากแพรวพราวแสงทอง ฉากระเบียบหมอลำใจเกินร้อยนี่ทุกฤดูกาลเลยนะคะ
เมื่อคืนเราก็ไปเฮ็ดคณะนั่น
เดือนเพ็ญอำนวยพร
มาแม่กินข้าว
ค่ะ เอา โอเคค่ะพี่น้อง ขอบคุณท่านอภิมหาหลายๆ ค่ะ
จ้า ขอบคุณจ้า